ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
สามารถพิเศษนี่อันนี้ที่พี่ขวัญจะสั่ง ปอเปี๊ยะสดกับอันนี้พี่ขวัญจะสั่งสองอย่างเลยเพราะว่าชอบ พี่รู้แล้ว มันคือปากหม้อยวนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปอเปี๊ยะสด
ค่ะ
พี่ปอเปี๊ยะสดแกงกับกระแหนมเนือง โลต่างกันไงอะคะ
รับเป็นสามอย่างนะคะ
เฮ้ยสามอย่างเยอะไป
รับเป็นอะไรบ้าง
พี่ก็ตลกอยู่แล้ว แค่หนูทานกับคุณแม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นปากหม้อยวนจะเป็นแป้งแบบนิ่มๆหน่อยแล้วก็ใสๆหน่อย
ใช่แล้วอันนี้มันต่างกันยังไงคะ
ถ้าปอเปี๊ยะสดจะเป็นผักสดอยู่ข้างในแล้วก็จะเป็นแป้งเหนียวๆหน่อยค่ะ
แล้วอันนี้อะพี่
อันนั้นจะเป็นไส้หมูสับผัดใส่กับต้นหอมเห็ดหูหนูค่ะ
เอาสองอย่างเลย
ได้จ้า
แล้วก็ที่สำคัญที่ทุกคนมาเราต้องสั่งก็คือ อะไรอะพี่
ถ้าลูกค้าสั่งเยอะถ้าเป็นเวียดนามก็จะเป็นแหนมเนืองปากหม้อยวนพิซซ่าเวียดนามก๋วยจั๊บยวนขนมเบื้องยวนค่ะ
ไม่ใช่ เขาอะไรนะไก่ส่วนกลาง
ถ้าไก่ย่างก็จะถัดไปอีกค่ะ
เอออร่อยเพราะว่าคราวที่แล้วหนูมากินแล้วทีหนึ่ง
มีครึ่งตัวกับเต็มตัวค่ะ
เอาเต็มตัวมาเลยค่ะเอาครึ่งละกัน
ไก่ย่างหนึ่ง
ครึ่งละกันค่ะ
สั่งก่อน มีไก่ย่างหนึ่งตัวนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะที่สั่งเพิ่มจะมีปอเปี๊ยะสดปากหม้อยวนแล้วก็ไก่ย่างหนึ่งตัว
ค่ะ
รออาหารสักครู่นะคะ
พี่เอาแกงเห็ด เผาะอะค่ะ
แกงเห็ดผักหวานนะคะ
ค่ะ
ได้จ้า
ปากเป็ดทอดไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ พี่เก็บเอาไว้อันเอาเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วมื้ออาหารมื้อนี้ของเรา เดี๋ยวเรารอคุณแม่มาคุณแม่น่าจะตื่นเต้นอยู่เพราะว่านานๆทีกินอาหารเหมือนคุณลูกทำตัวไม่ถูกคนนึกว่าหนูแต่งหน้าเต็มกันแม่หนูบอกว่าไม่เต็มค่ะถ้าแบบว่าอยากจะโกงวิธีทางลัดก็คือใช้สี GK แบบพี่ขวัญ แล้วก็มีแว่นตาดำ แล้วเราก็เขียนคิ้ว
ดูแม่เนี่ยเต็มกว่าอีก
ใช้เมจิกเขียนคิ้วแต่ว่าอย่าถอดแว่นนะ ถอดแว่นมาก็ ไม่เป็นแบบนี้เลยหน้าใสเลย นี่เป็นทริคของการที่คนที่จะต้องรีบค่ะ มีละครเรื่องใหม่ทุกคนอย่าลืมดูละครนะเรื่องเปลือก ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรทุกคนนะ มันคือชื่อเรื่อง ร้านนี้
เปลือก
ร้านเปลือกหรือจริงๆอ่ะชื่อไทยชื่อเปลือก แต่ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Hang Out อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ก็เป็นหมูแผ่นนะอบกรอบ อุ้ย จะโชว์ให้ดูว่าลิปมันติดทน <laughs> อันนี้เล่นแล้ว เห็นไหม ไม่เลอะด้วย
ต้องตัดฝา ก็ดู แล้วลิฟต์จะไม่เลอะ
ลิปจะไม่เลอะแต่ลิปมันจะเละเลยแหละ
ตอนนี้จะเป็นน้ำจิ้มปากหม้อยวนนะ มะพร้าว
วันนี้พี่ขวัญช่องโมโนค่ะ แม่สั่งอะไรอ่ะ
วุ้นมะพร้าว
ปากเป็ดทอด
สั่งวุ้นมะพร้าวเหรอ เอ๊ะ ปากเป็ดทอด ถ้าเราอยู่ด้วยกันครบนะคะ ปากเป็ดทอดเนี่ยอยู่กันครบ4 คนต้องสั่ง4 จาน แย่งกินกระดูกกันไม่หยุด พี่ขวัญก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่สั่งเนื้อเป็ดพะโล้พะโล้ขาหงขาห่าน
ชอบอะไรที่มันยากๆนะ
ร้านนี้นะใครอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์นะคะมาได้เลยอาหารอร่อยมาก ชื่อร้านครัวเมืองแว เว เว เป็นอาหาร เวียดนาม หนูขออนุญาตหลงหลักพี่ขวัญ ตกเลยอ่ะมือไม้พี่อ่อนเลย มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ มาคุยกับแม่บ้างหนึ่ง แม่คุย
คืออะไรอ่ะ
มองเห็นไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
แม่มองเห็นไหมคอมเมนต์อ่ะ
ไม่
จบ
ไม่เห็นได้ไง
ไม่ต้องไปไหนค่ะมานี่ สีปากคือเลิศมากคือเลิศจริงๆพี่ขวัญบอกแล้ว เดี๋ยวเราจะกินไอ้นี่ให้ดู ปากเป็ดทอด
น้องขอกินนี่น้ำปลามะนาวข้าวคั่ว
ปากเป็ดทอดของโปรดของพี่ขวัญเอง
และน้ำปลาร้าพริกป่น ไม่เอาน้ำตาล
เขาใจร้ายไปป้าให้ข้าวเหนียวเราแค่นี้นะพี่ขอข้าวเหนียวเพิ่มหน่อย
น้องใส่มาในถ้วยเลยอ่ะน้ำปลามะนาวข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาร้า ก็แจก
ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ ก่อนกินข้าวนะคะ ที่เราจะต้องมีฉีดสีปากเลิศมาก ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้มันเป็น food grade แล้วเราก็จะกินอะไรก็ได้ แล้วมือเราก็ไม่แห้งด้วยนะนี่สำคัญอ่ะ เขาจะไปบำรุงแล้วก็ลดความคลายเครียดด้วย
ไม่
ถึงเวลาแล้ว
ขอร้องจิ้งกระเบลให้เขาฟัง
หนูไม่ได้ดารานะแม่ หลานพี่ขวัญร้องเพลง จริงกับเบลได้ไพเราะมากนะคะ น้ากับหลานก็ไม่ต้องมีความเหมือนกันเสมอไป กินก่อน อร่อยอ่ะ นี่ เราจะมากิน ให้ดูก่อนหนึ่งชิ้น แล้วพี่ขวัญก็ขอ โซยเต็มที่กับคุณแม่นะคะ แต่จะให้ทุกคนดูว่าพี่ขวัญทาปากเบอร์ไหน อันนี้เป็นสี GK ค่ะ สวยใช่ไหม
นี่เก็บเงินกัน
บอกแล้วว่าสวยมาก สวยสำหรับทุกคนเลย คนไหนที่แบบว่าแต่งหน้าไม่ค่อยเป็น แต่อยากสวยดูแซ่บ หนูแค่มีแว่น แล้วก็ใช้ที่เขียนคิ้วแบบว่าเมจิกธรรมชาติ แล้วก็นี่ สีปาก GK จบรู้เรื่อง จะไปไหนก็แล้วแต่กลับมาไม่นกแน่นอน confirm
คำนวณ
ปากหม้อทานคู่กับจิ้งแครอท
Confirm ด้วยปากเป็ดทอด
ขออนุญาตเสิร์ฟปอเปี๊ยะสดค่ะ
ปอเปี๊ยะสดมาแล้วไปก่อนนะคะอาหารเต็มเลยแต่ว่าให้ดูแล้วเป็นไง ถึงจะกินปากเป็ดทอด ก็ได้ดู กระดูก ดิบ กินให้หมดในหนึ่งชิ้นเลย
แบบนี้ถูกต้องไหมคะคุณคะ เดี๋ยวชิมก่อน
ตอนนี้พี่ขวัญดูโต๊ะอาหารพี่ขวัญนะคะ ที่สำคัญก็คือทุกคนอย่าลืมไมไฟเบอร์นี่ผัก1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง5อย่างแต่ไม่เท่ากับไมไฟเบอร์ของพี่ขวัญนะที่มี20ชนิดเดี๋ยวเราจะกลับไปกินกันที่บ้านนะคะ นี่ มื้ออาหารของพี่ขวัญมื้อนี้เป็นไง ไม่ได้มาเล่นๆโนเล่นๆนะจ๊ะ โนเล่นๆนะจ๊ะโนเล่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นเวลาที่พี่ขวัญ happy มาก